สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาที่อาคารพรรคเพื่อไทยถนนวิภาวดีรังสิต พรรคเพื่อไทยจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เปิดที่ทำการพรรคเพื่อไทยแห่งใหม่อย่างเป็นทางการ โดยมีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายพิชัยนริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎร นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายชูศักดิ์สิรินิล รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะผู้บริหารพรรคและสสของพรรคร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทางมาถึงที่ทำการพรรคด้วยชุดสูทสีแดงก่อนเข้าไปทักทายกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และสวมกอดพร้อมหอมแก้มและทักทายบรรดารัฐมนตรีสสที่มาให้การต้อนรับ ก่อนที่นางสาวแพทองธารพร้อมด้วยนายทักษิณนายพานทองแท้ชินวัตรและนายปิฎกสุขสวัสดิ์พร้อมรัฐมนตรีและสมาชิกพรรคจะร่วมกันทำพิธีไหว้ศาลพระภูมิชัยมงคลบริเวณด้านหน้าอาคารจากนั้นได้เข้ามาบริเวณด้านในอาคารที่จัดเตรียมไว้เป็นสถานที่ทำพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โดยนิมนต์พระพรหมสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและพระสงฆ์จากวัดต่างๆรวมเก้ารูปมาทำพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระพรหมสิทธิ์ได้ทำการเจิมป้ายที่ทำการพรรคโดยนายทักษิณนางสาวแพทองธารและแกนนำพรรคได้เดินชมด้านในอาคารที่ทำการพรรคใหม่ โดยมีนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเดินทางมามอบกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย